แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กับคารวะ คุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ <coughs> ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่ค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ สามสิบสาม อบรมหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่สอง นะ จัดกันระหว่างวันที่สองถึงสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะวันนี้วัน ที่สองของการอบรมนะเป็นวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเอ๊ะเขาถือศีลกินเจกันวันไหนเนี่ย วันไหน ฮะ วันที่หกอ่ะอ๋อ อ้าวใกล้ <coughs> ใกล้วันแล้วนะใกล้วันใกล้วันเทศกาลกินเจแล้วนะ ท่านใดจะถือศีลกินเจก็เชิญเด้อนะตั้งจิตตั้งใจดีๆนะ ถือโอกาสเพิ่มศีลเพื่อความผาสุกของชีวิตเราและ หมู่สัตว์ทั้งหลายนะ ทั้งเรามวลมนุษยชาติและสัตว์ทั้งหลาย นะมันจะเป็นพลังสันนิธานนะ ให้เกิดสิ่งดีๆดีๆขึ้นต่อตนเองและผู้อื่นเป็นมงคลต่อชีวิตนะเทศกาลกินเจก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันดีๆนะ ถือศีลกินเจกินมังกัน ให้ดีเลยนะ จริงๆพี่น้องที่มาเข้าค่ายหรือศึกษาแพทย์วิถีธรรมแล้วเอาไปปฏิบัติในกว่า สามแสน ท่านเนี่ย สิ่งที่เราพบก็คือว่า ยังไม่ได้ทันทำอะไรอย่างอื่นเลยนะ แค่ ลดหรือว่างดเนื้อสัตว์เท่านั้นนะ สุขภาพก็ดีขึ้นแล้ว นี่เป็นการพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งนี้เป็นบุญ นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าสิ่งใดเป็นบุญเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ สิ่งใดเป็นบาปเนี่ยมันจะนำทุกข์มาให้ท่านว่าอย่างนี้นะ บาปนี่นำทุกข์มาให้ บุญนี่ก็จะนำสุขมาให้ นะก็เป็นอย่างนั้นนะ กำจัดกิเลสได้ก็อ้าวเป็นบุญนะผลสืบเนื่องก็คือ เป็นเป็นความสุขนะผลสืบเนื่องจากบุญนะก็จะเป็นความสุข นะก็เป็นสิ่งดีๆสืบเนื่องไปมันจะมีกุศลมีวิบากดีสืบเนื่องไปจากบุญที่ชำระกิเลสเปี้ยงจบไปหมดหน้าที่ของบุญไป ที่เหลือก็เป็นเรื่องผลสืบเนื่องก็เป็น นะกุศลเป็นพลังวิบากดี ก็นำความสุขมาให้นะ เป็นการพิสูจน์ชัดว่าเป็นประโยชน์ เป็นการพิสูจน์ชัดว่านี่เป็นบุญการลดละเลิกการฆ่าสัตว์การกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์นี่เป็นบุญนะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเป็นศีล เป็นศีลข้อที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าสีเลนะสุขติงยันติศีลจะนำความสุขมาให้ นะส่วนการผิดศีลจะนำ ทุกขติงยันตินะนำทุกข์มาให้เพราะฉะนั้นมันชัดเจนมากเลยเอาแค่เรื่องกินสัตว์กับไม่กินสัตว์นี่นะ บางท่านนี่เลิกไม่ได้โดยซ้ำไม่ต้องพูดถึงเลยเลิกกินเนื้อสัตว์นี่ส่วนใหญ่นะ ท่านใดเลิกกินเนื้อสัตว์นี่สุขภาพดีขึ้นทันทีเลย นี่เป็นส่วนใหญ่เลย มีมาตั้งแต่โบราณกาลนะ โบราณกาลเลยนะ อย่างคนโบราณเนี่ยในเมืองไทยนี่แหละ เวลาเขาเจ็บป่วยมากๆเนี่ยเขาจะเหม็นเหม็นเนื้อ เขาจะเหม็นเหม็นเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากสัตว์จะกินไม่ได้ พอเขามากินข้าวต้มโรยเกลือเท่านั้นแหละดีขึ้นเลย ข้าวต้มโรยเกลือกิน กินข้าวต้มโรยเกลือเฉยๆก็ได้กินกับผักสดผักลวกก็ได้ เท่านั้นน่ะไข้หายทันทีเลยร่างกายดีขึ้นทันทีเลยนี่เป็นการพิสูจน์ชัดเจนว่าการ เลิกกินเนื้อสัตว์เนี่ยจะเลิกไม่การหยุดกินเนื้อสัตว์บางท่านก็ เลิกตลอดชีวิตบางท่านเลิกชั่วคราวก็ว่าไป นั่นมันทำให้สุขภาพดีขึ้น นะสัญญาณที่ติดขัดนี่ยังถ่ายทอดได้ไหมเนี่ยนะอ้าว อ้าวยังถ่ายทอดได้อยู่เนาะมอนิเตอร์มันมีปัญหา <coughs> นะ อ้าวว่าไปถ้าอย่างนั้น นะ อืมอ้าวเขาบอกคนละจอกับถ่ายทอดสดเขาว่างั้นอ้าวตกลง นะ อย่าว่าแต่เลิกเลยนะแค่ลดเท่านั้นเองนะบางท่านนะแค่ลดลงให้น้อยลงเท่านั้นนะ ยังกินชนิดเดิมอยู่ด้วยซ้ำแต่ลดปริมาณลงเท่านั้นยังสุขภาพดีขึ้นเลยเท่าที่อาจารย์พบนะหรือบางท่านเนี่ย งดบางอย่าง งดบางอย่างยังไม่ได้งดทุกอย่างได้ซ้ำนะหยุดกินเนื้อสัตว์บางอย่างชั่วคราวด้วยซ้ำนะ หยุดกินเนื้อสัตว์บางอย่างชั่วคราวด้วยซ้ำ ยังมีสุขภาพดีขึ้นเลย แค่ลดลงนะลดลงก็สุขภาพดีขึ้นแล้ว โอ้บางท่านเลิกเลยนี่ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะ นี่อย่างในคนไทยโบราณเนี่ยแค่ ลดละเลิก คนไทยโบราณเนี่ยนี่แหละนะ เจ็บป่วยมาปุ๊บนี่หยุดกินเนื้อสัตว์นี่ก็สุขภาพดีขึ้นเลย หรือแม้แต่ทั่วโลกนะเท่าที่อาจารย์เก็บข้อมูลนะ ใครเจ็บป่วยมานี่หยุดกินเนื้อสัตว์ก่อนเนี่ย โอ้ทั้งนั้นเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดีขึ้นเลยนะส่วนจะดีขึ้นขนาดไหนก็แล้วแต่สุขภาพดีขึ้นเลยคือโรคลดลง สุขภาพดีขึ้น นี่เป็นการยืนยันชัดเจนว่าการ ลดละเลิก นะเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั้นเป็นการปฏิบัติศีลข้อหนึ่งให้สมบูรณ์ขึ้น นอกจากเราไม่ฆ่าด้วยตัวเราเองแล้วก็เป็นเหตุให้คนอื่นขังคนอื่นฆ่าสัตว์หน้า มาเพื่อเรา ก็ไม่ต้องไม่ต้องให้สัตว์ทรมานมาเพื่อเรา นะไม่ต้องให้สัตว์ทรมานมาเพื่อเรา นะเพื่อจะเลี้ยงชีวิตเราเนี่ย อันนี้เป็นศีลนะพอเราลดละเลิกการ ฆ่าสัตว์การกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ย มัน ทำให้สุขภาพดีขึ้นทันทีเลยนะโรคลดลง นะ ความแข็งแรงเพิ่มขึ้น นะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วย นะมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราจะสบายใจสบายกายเพิ่มขึ้นแล้วมีสิ่งดีๆแง่เชิงต่างๆเข้ามาในชีวิต <coughs> สิ่งร้ายๆมันก็จะลดลงไปจากชีวิตของเรา ก็จะเป็นดังที่พระพุทธเจ้าตรัสนะ ว่าสีเลนะสุขติงยันติศีลนำความสุขมาให้ นะ ศีลนำความสุขมาให้ นะนี่เวลาเราไปฟัง เราไปที่วัดที่วาเนี่ยเวลาไปรับศีลเนี่ยนะ นะเพียงแต่เรารับเอาแต่ปากเท่านั้นนะถ้าเราไม่รับเอาแต่ปากเราปฏิบัติด้วยเนี่ยมันจะดีมากเลยนะ นะเราไปรับเอาแต่ปากกับทำท่ารับ นะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบ จนจบปุ๊บท่านก็อวยพรเลยว่าถ้าปฏิบัติศีลจริงๆนี่นะ โอ้ท่านก็บอกว่า อ่ามาจัด อิมานีปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันตินี่แหละศีลนำความสุขมาให้แต่ท่านไม่ค่อยแปลหรอกท่านก็สวดไปเรื่อยของท่าน สีเลนะโภคสัมปทาศีลนำโภคทรัพย์มาให้ โภคทรัพย์คือสิ่งดีๆทุกมิตินั่นแหละ นะสีเลนะนิพุติงยันติโอ้โหไปถึงนิพพานเลยพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับเลย ถ้าปฏิบัติถูกนะสีลังวิโสทะเยเนี่ยศีลวิเศษวิโสที่สุดเลย นำสิ่งดีทุกมิติมาให้ชีวิตนะอย่างนี้เป็นต้น แต่เราไม่ค่อยรู้เท่านั้นเองนะ ถ้าเราปฏิบัติได้ถูกเราจะเห็นเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยเออเราลดละเลิกการฆ่าสัตว์การกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยมันเป็นการ ลดละเลิกการเบียดเบียนสัตว์นะก็เลยไม่เบียดเบียนตัวเองไปด้วยเลยได้ความสุขไปด้วย พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดปรารถนาความสุขเพื่อตน นะย่อมไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายนะก็ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น <coughs> อย่างนี้เป็นต้นก็เลยดีขึ้นมาเลย สรุปแล้วเนี่ยแค่ไม่กินเนื้อสัตว์อย่างเดียวนี่ก็ได้ความสุขเพิ่มขึ้นนะ นะมีสุขภาพที่ดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลงแล้วเท่านี้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะพบอย่างเงี้ยอย่างรวดเร็ว นี่เป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะนี่เป็นข้อมูลที่ชัดเจนว่าเราจะพบสิ่งนี้ขึ้น นะเป็นส่วนใหญ่เลยโรคลดลงร่างกายแข็งแรงขึ้นเลยยังไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยความสุขอันนี้อันเดียวนี่ก็เห็นชัดแล้วว่านี่คือศีลของเธอประการหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นในจุลศีลท่านก็ยังตรัสชัดเจนนะ ไม่ฆ่าสัตว์วางทันทะก็วางโทษทัน วางสิ่งที่มันจะเป็นโทษเป็นทันต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะ นะวางโทษทันวางสาตรามีความละอายมีความเอ็นดูนะอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และพูดอยู่ นะ นี่แหละ <coughs> มีความ อนุเคราะห์มีความกรุณาหวังประโยชน์มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์กรุณาคือลงมือทำ มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่เนี่ย การไม่ฆ่าสัตว์การ ลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นี่แหละนะเป็น เป็นสิ่งที่การละสิ่งที่เป็นโทษเป็นทันต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทันทีเลย นะอ้าวถ้าท่านใดจะทำก็ลองทำดูนะอันนี้ก็เป็นศีลประการหนึ่งเหมือนกันของเราเป็นศีลเริ่มต้นด้วยจริงๆเนี่ยเป็นเบื้องต้นเลยนะไม่ใช่ว่าจะลึกซึ้งอะไรเลยนะแค่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง นะการไม่ฆ่าสัตว์ นะการลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยละราคะกามราคะในการฆ่าสัตว์กามราคะในการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยละกามราคะอันนี้ กามราคะคือมันเสพสุข มันเสพสุขที่ได้สมใจอยากในแง่ไหนเชิงไหน ได้ตัณหานะสมใจอยากสมใจตัณหาในแง่ไหนเชิงไหนอันนี้ในแง่เชิงฆ่าสัตว์กินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก กล้าที่จะหยุดอยากในการเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่น นะเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วหยุดหยุดอยากกล้าที่จะไม่อยาก กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากตามที่กิเลสมันอยากกันแหละ นะมันอยากเบียดเบียน นะตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นแล้วก็กล้าที่จะ หยุดเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น กล้าที่จะลดละเลิกการเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นมันก็เป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นี่ศีลข้อหนึ่งเบื้องต้น นะก็จะได้รับอานิสงส์ทันทีเลย นะ จิตใจจะมีความสุขขึ้น นะร่างกายจะแข็งแรงขึ้นโรคจะลดลงสิ่งดีๆจะเพิ่มขึ้นเรื่องร้ายๆจะลดลง แล้วก็ปัญญาจะเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะจะมีปัญญาเพิ่มขึ้น นะ ความ อวิชชาความไม่รู้จะลดลงความรู้หรือปัญญาแท้ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเป็นลำดับปัญญาจะเพิ่มขึ้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ เมื่อละราคะได้นี่ปัญญาจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเสพราคะปัญญาจะดับพระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเลยนะ กามราคะทำให้ปัญญาดับ นะ ในเทวเทวทาวิตกะแล้วก็อีกหลายสูตรเลยท่านตรัสเอาไว้ปัญญาจะดับ หากท่านใดสนใจรายละเอียดนะ การกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธต้องการรู้ว่ามีพระไตรปิฎกเล่มไหนข้อไหน ที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องการกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ในหนังสือ การกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธ โดยหมอเขียวดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนนะท่านใดสนใจก็ไปศึกษารายละเอียดได้นะว่ามีพระไตรปิฎกเล่มไหนข้อไหนบ้างที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวข้องกับการกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธนะอยู่ในนี้อาจารย์รวบรวมไว้ นะ <coughs> ท่านใดสนใจก็เชิญนะ นะติดตามหนังสือเล่มนี้ได้ นะเล่มนี้ ราคาเท่าไหร่นะสี่สิบบาทไงนะ นะร้อยกว่าหน้านะ ถ้าเดาไม่ผิดไม่สี่สิบบาทก็เจ็ดสิบบาทไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ฮะ เท่าไหร่สี่สิบบาทอ๋อสี่สิบบาท นะเล่มนี้ราคาสี่สิบบาทนะอ้าวท่านใดสนใจก็ศึกษาดูนะไปศึกษาดูได้ อ้าวเช้านี้เราเริ่มต้นกันที่ นะเริ่มต้นกันที่ นะมาดูสถานการณ์ต่างๆในโลกกันก่อนก็แล้วกันนะในโลกนี้มีสถานการณ์อะไรอะไรกันบ้างนะเราก็ควรจะรู้รอบโลกเหมือนกันนะ นะ ว่ามีสถานการณ์อะไรอย่างไร เรามีปัญญาก็จะรู้ว่าเหตุมันเกิดจากอะไร นะ เราควรจะปฏิบัติอย่างไร ให้เป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น